สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับผมอยู่ที่ Wat Si Prangku อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มา เยี่ยมชม Wat Si Prangku นะครับ วันนี้ก็เป็นวัดที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็ เย็นสบายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับนี่คือบริเวณของ Wat Si Prangku นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งบรรยากาศ ถือว่าร่มรื่นมากนะครับ คุณผู้ชมเหมาะกับการมา พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ ทำบุญนะครับนั่งสมาธินะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งสวยงามทีเดียวแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เงียบสงบร่มรื่นนะครับ Wat Si Prangku ตั้งอยู่ที่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พระอุโบสถนะครับคุณผู้ชมสวยงามนะครับ วันนี้ Sisaket Channel พาทุกท่านมาเยี่ยมชม Wat Si Prangku นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิว Wat Si Prangku จากช่อง Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ